บายตัว
สวัสดีค่ะพี่น้องต้อนรับเข้าสู่ช่องไฟนิลุบลลำเพลิน Official ค่ะ ตอนนี้อยู่หนางานแล้วพี่น้องนี่แนวข่อยเร่ง ย่ำอันเล็บมือนาง ของโปรด วันนี้มาถึงงานแล้วนะครับขณะนี้ก็เวลาประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ
เรามาปลอมตัวเข้าหน้างานกัน
เนียนบ้างไม่เนียนบ้าง มานี่เอามาฟังแล้วเอาศาสตร์เก่ามากอยู่ไหมนี่ไหม
เอาข้างล่างก็ท่านได้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาท่านได้เป็นบ่เอออ่ะระวังนักร้องเขานักดนตรีผู้ใดจะผิดกันแบบนี้เอา
เอาก่อนเห็นหมอลำงามก็เห็นหมอลำหนาสดซะก่อนเด้อผู้ใดมาเร็ว <laughs> นอนในงานเสร็จสับเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เขาหนางานเลยเนาะจังบ่มึงเจ้าว่า
เอายาสูบเหน็บหูยาห้องน้ำแล้วดำตากแดดจนกำขี้บ่เคยหา
เอามื้อนี้ลูกข่อยคือร้องเพลงแปลกๆอาการเป็นจังได
ส่งยิ้มให้ไว
ย่างไปติดเพิงอุ้งยิงจักบาทกันน่ะ
้น้องจะลืมหมูมา
พี่น้องเริ่มไลฟ์แล้วค่ะ
เสื้อผ้า เลิกปุ๋ยกากระต่ายบิน
ทีมงานเบื้องหลังเฮา จุจุคนได้ประมาณสามหมื่นน่ะ
มือน้องมันยา ไม้แก้มอายบ่ได้ดอก
จุคนได้ประมาณสามหมื่นแต่ว่าบ่มีหมองจอดรถ ว่าแล้ว ปลอมตัวเข้าหน้างานพี่น้อง
มันบ่คือเฮา
เนียนบ้างไม่เนียนบ้าง
หูมีบังอยู่เต็มบ้า
มาจอบฟังองค์อิงเศร้าเช็คท่านพอดีพี่น้อง
น น้องบ่ต่างจากหมา ไม่ต้องคง
พี่น้องเบิ้ง
ขยะนางบาดตาย
สภาพ
ยังรู้สึกพลัง
มาหอนงาน สวัสดีค่ะ
นับภาษาอีหยังสิไป
มาหอมาหอนค่ะพ่อ
มันหอมแก้ม ขนาดยัง
ถึงแล้วถึงแล้ว
สบตา
เอาก็คือคนมาฟังลำอีหลีเด้
ยังบ่กล้าแน
หมอนก็เอามา
มได้
ศาสตร์ก็มี
แต่สูบยาสูบท่าทีแค่ลาลา
นี่ ศาสตร์ ศาสตร์ก็เอามาพี่น้อง
โอ้
ไอ้มันคน
น้องมันคนพอประทาน
โอ๊ย ว่าเป็นเสียงผู้ใดหัว
เจ้า ที่เอาอีหยังไปสู้กับเขาน้องมันกระจอกเกิน
ว่าเป็นเสียงผู้ใดหัว
ที่เบิ่งเจ้าบินเจิดอยู่เทิงฟ้าน้องมันอยู่ต่ำพันฟ้าบังเอ
อารมณ์ใดลูกข่อยคือร้องเพลงโศก
งได้ที่ยังบังอายปานบังไฟ
ได้ที่แยงบังไอซ้ำบังตะไล หอบหมอนมาหลังหาน พอบอกกับทีมงานหอบหมอนมาหลังหันค่ะพี่น้อง แต่ว่าหมอนจะมาสาด อย่าเฮ็ดล่ะ ทีมงานหอบหมอนมาหลังหัน เข้าหันปัน เอาของไปไว้ก่อนปลาเปิดประตูให้หน้านะลูก อุ้ยมาหัวทะลูกไประวังมันหนีบมือนั่นน่ะนะ โอ้ ใส่แรงงานเด็กขอบคุณครับ ไปเฮา มีไก่มีไก่ เต้นเฮาอยู่ไสล่ะ เอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ใส่ล่ะเต้นเฮาอยู่ไส
ตาม
เลี้ยวหาเต้น
ภารกิจภารกิจตามหาเต็นท์นะ
ใส่ละเต้นขาวๆ สักพักเลยค่ะอีกสักพักค่ะ หาเต้นก่อนพี่ เห็นไป มีบ่ล่ะ เลี้ยวหาเต้นขาวอ้อมแอมล่ะ อย่างอื่นบ่ยาก เพราะว่าเต้นพี่สีมันซ้ำกันแต่ว่าเต้นอ้อมแอมสีบ่ซ้ำ สีมาแม่นบ่เนาะบัด
แม่นบ่น่ะ
บ่
สายตาไม่ดี
ต้องเป็นขาวชมพู
ภารกิจตามหาเต็นท์
นี่ล่ะพี่น้องปานหมู่บ้านหนึ่งยังว่า เดี๋ยวว่า บ่น่าสิไปอยู่เลิกนะ ไม่หยังล่ะ
อันนี้สีขาวนะ กับสีขาวเหมือนหมดเลย้
โอ
แม่นอยู่บ่
ห้องไปแล้วมาอยู่ไก่จะจู
บ่แม่นของหนูบ่
บ่ละเฮาอยู่นำกันมื้อนี้เฮากางเต็นท์ใส่กันเอ้า ผู้บ่าวก็นำมา เอาตายละเต้นอยู่ไสล่ะบัดนี้ล่ะ ครับสวัสดีครับลูกสวัสดีครับสวัสดีค่ะเอานี่ศาสตร์อ่ะ สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ เดี๋ยว
อุ๊ย
เอาเอาถือกล้องไปแล้วงานตัวกันเดี๋ยวน่ะสิเอา
มา
กล้องหันหน้าไปทางเจ้าของเลยล่ะ
สวัสดีค่ะ
เออเก่งค่ะบอกกับกล้อง
แม่ปรากฏเห็นเต็นท์หนูอยู่บ่
โอ้ยอยู่แก่เลยเนาะ
สวัสดีค่ะนี่ยัง
อันฝากซื้อนะจ้าว่ามันซื้อฝาก
ค่ะ
อ่ะเก็บตังค์เขาเรียกอะไรนะ เก็บปลายทางค่ะ
เก็บไปทางเก็บไปทาง
เดี๋ยวเดินไปปลายทางค่ะ
อย่าน้องโซเฟียบ่มีหมองอยู่
แม่เอาสาดลงแล้วแม่จังได้บ่เอาขึ้นรถแหม่งุ่มหาจนเงียแตก
เออ
จ้าปลอดโปร่งดีค่ะ อุ้ยเนี่ยแหละ
จะแต่งหน้าตอนไหนค่อยเดินไปหานะอยู่เต็นท์เด้อ
ค่ะเดี๋ยวให้นะฝ้ายกับน้าช้างแต่งให้วันนี้
อ๋ออุ้ยแต่ว่าน้าช้างไม่ได้นั่งกับน้าฝ้ายนะวันนี้น้าช้างนั่งเต็นท์ตัวเอง
คุยกับน้าช้างแล้ว เอาอยู่ใส่นอก
กลางเต็นท์แล้ว
พ่อ
นั่นไงหลังคาขาว
โอเคเห็นเต็นท์จะคว้างแล้วบัดนี้เอาโอ
น้าฝ้ายราคา
หลังคาขาวอยู่นั่น
อ๋อ
ตัวนี้ป้ายเปิดเต็นท์ใส่กัน
มือนี่เปิดเต็นท์ใส่กันมันจังมี
โอเคโอเค เดี๋ยวแม่พาน้องเดินไป
มันจังมีผู้อยู่เต็นท์
จ้าจ้า
งั้นไปดูตอนนี้แหละปะ
อ่ะไปค่ะ
อ้วนสะอ่อนเนาะผู้
พอแล้วเหรอค่ะ
ผู้เพิ่นว่างเนาะ
นั่นเด้อผู้ใจายเงินเด้อ
เออมันมันเนาะมื้อนี้
ไม่มีตังค์
ไว้หนูไม่มีตังค์พะนะ
มันมีอยู่นะนี่เดี๋ยวให้
ไปเฮาปาด
ล้านหนึ่งเลยเด้
จ่ายมื้อละบาท ปีหน้าพุ่นแล้วจังสิเบิดบู๊ย
อยากได้ลุคนี้
นี่นางอันนี้มันแพ้กุ้ง
อยากได้ลุคนี้ตอนที่
เออมันแพ้กุ้งมันแพ้กุ้งไปพี่น้องไปเบิ่งเต้นกันเฮาบัดนี้ถ้าพี่น้องวิ่นหัวแล้วย่างอ้อมหลังห่านอยู่เย้ในที่สุดก็หาเจอฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วฮอดแล้วเที่ยสิหาเห็น
โอ้เพิ่นเอาใส่กันก็เลย
แม่นต้องกลางใส่กันแบบนี้มันมันเอาปานนี้ละอย่าเจื้อบัดนี้มาหอดแล้วพี่น้องหอดจอดมาหอดจอดถึงเต็นท์เรียบร้อยพระเอกกับมาเฟียเออเฮึบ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 โอ้ย
เออเลิศตอนนี้กว้างมาก
โอเคค่ะเดี๋ยวตอนหนูจะแต่งหน้าหนูค่อยมานะลูกนะตอนจะแต่งหน้าค่อยมาโอเคโอเคโอเคเอาละค่ะพี่น้องค่ะมาหอดจอดถึงเต็นท์เป็นซีเรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็สิพากันจัดเขาจัดของเตรียมแต่งหน้าเฮ็ดผมขึ้นเวทีพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวสิไปจอบเบิ่งอีกหน่อยเศร้าเช็คก่อนบัดนี้สิเศร้าเช็คเพลงอีหยังแหน่ไปพบพ้อใหม่กันคลิปหน้าค่ะไปแล้วบ๊ายบายเอเล่แล้วเห็นหยังนะเอเล่ดงคนตาเนาะสะอ่อนเนาะ